สวัสดีครับ เรามาที่ถึง รามอินทราหกสิบเอ็ดครับ ตัวอะไรครับเนี่ย ตรงนี้ก็คืออยู่หน้า โรงเรียนอนุบาลนะครับ เด็กน้อยเห็นก็น่ารักนะเนี่ย พี่น้องตัวอะไรเนี่ย เหมือนหมีแพนด้าเลยเนี่ยตาขอบตาดำๆพี่น้อง เหมือนเลยเหมือนเลยเนี่ย ขอบตาดำพี่น้องเห็นไหม ขอบตาดำๆตัวอะไรเนาะ เรียกตัวอะไรครับเนี่ยอ่าเด็กน้อยขึ้นไปนั่งขี่ได้เลยนะเนี่ย อยู่ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนอนุบาลนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับ ผมเห็นไหมครับอ่า ตัวนี้น่าจะน่ารักกว่าครับพี่น้องยิ้มด้วยยิ้มด้วยเห็นไหม อยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลนะครับ อืม เดี๋ยวมาหาส่งของส่งของแถวนี้ครับ
อ๋อ ที่นี่เหรอ
มาอยู่อยู่แถวนี้เดี๋ยวโทรติดต่อเขาครับ
อ๋อโอเค
ครับครับครับ เขาไม่มีที่อยู่ให้เดี๋ยวโทรอีกแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ
กำลังคุยกับคุณครูอยู่ครับ คุณครูสอนเด็กน้อยพี่น้อง แกออกมาปิดประตูเมื่อสักครู่นี้ อืม หมาหมาแพนดี้หมีแพนด้าวาซาน โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนอนุบาลปราโมทพัฒนา ได้รับ การรับรองมาตรฐานการศึกษา รอบสามเมื่อพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานรองรับมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์กรมหาชน ระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานด้านปฐมวัยตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้า ห้าเจ็ด ออก ให้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ ผู้อำนวยการสำนักงานรองรับมาตรฐานและประเมิน คุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน เขาเรียกองค์การนะครับพี่น้อง องค์การมหาชน รองรับมาตรฐานการศึกษาจะมีผล อยู่จนถึงรอบประเมิน เพื่อรองรับมาตรฐานคราวต่อไปซึ่งจะ ต้องดำเนินการภายในระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่รองรับมาตรฐานในรอบการประเมินนี้ทั้งนี้ตามที่กฎหมายกำหนด หนังสือรองรับฉบับนี้จะสมบูรณ์เมื่อประทับตาสำนักงาน แทนแทนแทนพี่น้องเห็นไหมครับ มองไม่เห็นแล้วพี่น้องไม่เป็นไรผมอ่านให้ฟังกันแล้วกัน ปกติผมจะมาถ่ายดอกไม้นี่นี่นี่สวยงามไหมครับ ตอนกลางวัน มันอาจจะโดนแสงไปหน่อยครับ สีขาวโดนแสงหน่อยเนี่ยมันก็มองไม่ค่อยชัดละพี่น้อง ผมมาถ่ายตรงสถานศึกษาบทแต่งกายสุภาพ งดเว้นเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นนะใช่ไหมครับ นี่นี่นี่หมาแพนดี้ครับพี่น้องนี่หมาแพนดี้นะครับเป็นไงบ้างครับน่ารักไหมครับ action นี่คือภาพปกอยู่ตรงนี้ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมโทรติดต่อลูกค้าก่อนเดี๋ยวมาส่งของอยู่แถวนี้ครับเพราะว่าไม่มีที่อยู่นะครับอันแน่แน่แน่นี่นี่หมาหมอบพี่น้องหมาหมอบหมาหมอบเห็นไหมนี่มุมนี้หมาหมอบนะเนี่ยเห็นไหมครับหมาหมอบหมาหมอบเดี๋ยวเหมือนกันเนี่ยหมาหมอบหมาแพนดี้นั่นเนี่ยหมาแพนดี้ใช่ไหมครับไม่เคยเห็นนะหมาแพนดี้ยิ้มพี่น้องครับโอ้โหอยู่ที่รามอินทราหกสิบเอ็ดนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ